สวัสดีครับไทยอีสานมาเด้อครับกินข้าวมื้อนี้
<laughs>
ลาบปลาครับก้อยปลา
แหลมก่อน
ก้อยปลาเขื่อน
พ่อหมูมากินเรา
อุบลรัตน์ครับ
พ่อหมูมากิน
เมื่อกี้พอมากิน ก้อยปลาขาวเขื่อนอุบลรัตน์ปลาขาวใส ฝีมือแม่ครับมื้อนี้
บ่นี่บ่นี่
เมื่อนั้นเฮาลาบปลาดุกเนาะล่ะโอ้ยแซ่บเสียดายว่าสันลาบจังว่าสองตัว
ครับ ฝีมือแม่ไทยอีสาน มื้อนี้มากลับบ้านครับ อันนี้ที่ต้มหัวมันครับ
โอ้ยคือฮอดบักหลายบ้านเด้เนาะ
แม่แม่กะติกนี่กินได้บ่ม่วนบ่
ต้ม หัวมันอันนี้เขาแหละ สูตรแม่ต้องมันเอาก้างออกครับ เอาออกเบิดเลยก้างเลยเอาแต่เนื้ออย่างเดียวครับ แต่เนื้อล้วนๆเลย
แก้วบ่ดีเด้
แขวผมบ่ดี <laughs> คายแขว
ต้องกิน ร้านก็
ตลาบอลำเจ้าลองเดินลม
จังหลานก็กินเด็กๆน้องอีทสวัสดีก่อนครับสวัสดีก่อนครับ
แต่ลาบปลาดุกแม่ก็
<laughs>
เอาไทยเอาแต่เนี่ยมันมา
จ้าเอ๋
จะเอ๋
สวัสดีก่อนลูก
สวัสดีค่ะทำเสื้อดงดีลูก ไปดึงเสื้อขึ้นหนู ตั้งแล้วอย่าย่อมันเลยลูกมันสิฟ้องคืน
โอ้ปลาหมึก หนีมาไกลแล้วยังว่าพ่ออยู่ครับเมนูเด็กๆ
หัวเล่นอ่ะ
แม่หมู แม่หมูที่มีบ่มีหู
ไม่พออีก ถ้าแม่กินคนเดียวมัน
อยากกินลาบก้อยปลาช่วงนี้ปลาขึ้นครับปลาพวกนี้ล่ะ
แม่
น้ำฝนตกหลายกับปลาขึ้น
อย่างลูก มันอย่างกับแม่
ปลาขาวปลา
ฮะ
ปาง
เมื่อนั้นเขาเอาปลาตัวซ้ำเนี่ยปลา
ตังอะไรคะเอาไปทำไมลูก
ปลาสอยครับ
ใส่กันมาขายให้แม่150
ครับ
โลละ10 บาทแม่ก็เอา
อ้วนอ้วนขนาดเลยครับ
150ก็ได้ปลาแดกเฮ็ดเทียก้อนนี่ก็กินได้แล้วตำแจ่วได้แล้วเขาเพิ่งสั่งแจ่วปลาร้า
ที่ลาบแล้วก็
เนี่ย
ขั่นใส่หมดแดงเลยมีหมดแดงบ่นี่แม่
บ่ทันมีแม่ก็สิเอานี่ไปโลด
มีอยู่ บ่ นี่ถือไป
สิไปหาขั้น
นี่ครับ อันนี้มาจากน้าครับเนี่ยเขียคืน
ป้าไปหาหมดแดง
ข้าวอ้อมเขียคืนครับเลยนะ
อะไรคะ
จ้าเอ๋ให้เกมสวัสดีก่อนลูก
แม่เกมกับโทรศัพท์ใหม่ใช่ไหม
ครับ ใช่
สวยจังเลย
นี่ครับ
แม่ก็สวยด้วย
ทำเท่าไหร่เนี้ยเขาบอก
ตุนไว้ นี่เราไม่มีหยังใส่นะครับเนี่ย
จากของลูก
อันเด้เห็นหนูบ่น่ะท้องน่ะหนูมาแล้วนั่น
นอโจทย์ก็มีครับพ่อกับแม่ เวลาได้มีเนี่ยก็ที่ใส่ตู้เย็นไว้ให้ดักแด้ยังเหลือ นอโจทย์นอไม้ครับ
ค่ะอย่าเปิด เปิด
ปอกไว้จังซี่ครับนอเพียงนอโจทย์
เร็ว
มันที่เฮ็ดไว้ให้ไว้จะกินโดนๆครับ
ใครบอกแม่ไม่รู้ว่าแม่หมูกลับมาจะมาทำการบ้านให้ดู
กรอบมันก็เฮ็ดไว้กินน้ำอันนี้หนู ก็แช่เย็นช่องฟิตไว้ให้ครับ
แต่ไม่รู้ใครพูดไม่รู้
แล้วกินบ้านเขาเบื่อบ่อยากดอกครับผม มันจะมันหา
ตาลเขาอยู่ไหนแม่
ตามในกระปุกในตู้
เอามื้อนี้พากินก้อยปลาครับสูตรแม่ กินฮอดฝีมือแม่กับข้าวแม่นี่อร่อยอยู่แล้วแซ่บอยู่แล้วซ้ำ
แม่ไปเอาอะไร มดแดง มดแดงไหน นี่เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวย่าไปหาอยู่นาโน่นน่ะ
กินกับโอเคคืนนี่ครับกับข้าวอ่อน ก้อยปลาเด็ดเลยครับเข้ากัน
เห็นบ่แม่ใส่กระปุกไว้เด้
อ้าวปาดอีกต่างหากมันเป็นยังไง
อันไหน
ตาล
เขานี่แหละ
นี่กระปุกหนึง
อันนี้มางูให้เด็กๆ
เอาหนังยางมารัด
มื้อนี้เฮ็ดบุญมาแล้วก็จากร้อยเอ็ดครับเดินทางลานมาทางบรบือโอ้ยโกสุม โกสุมแล้วก็ ถ้าพาออกมา เลี่ยงเมืองขอนแก่นครับฮอดภูเวียงครับบ้านไทยอีสาน
เดี๋ยวบ้านไทยอีสาน
มาเด้อครับเด้อกินก้อยปลานำกันมื้อนี้โอ้เขียบมาได้ใส่ลูกนี่
มาเชียบ
มาได้ใส่
ดูต้นสวนเขาบนน่ะ
อยู่สวนอยู่ใส่ต้นใด
ต้น
โอ้คุณตีหน้าบ้านคุณตีโอ้มัน
เอาไปซื้อน้ำแข็งเราบอลูก
เดี๋ยวมันสุกไปนี่โอ้
แม่น้ำแข็งมาเตรียมใส่
สุกกันแล้วก็มี
หางยางรัดเอางั้นก็เอาข้อหมูแม่
นี่ดิ ตาตีไปนี่
เอากระติกไปใส่
บ่มไว้นะครับ อันนี้ใกล้สุกแล้ว
พ่อหมูอินเฮ็ดแนวกินแนวหยอกไปแล้ว
เฮ็ดอีหยังเนี่ยเฮ็ดให้ไทยอีสานไทยดู ฮะ ตำส้ม ตำส้มใส่พริกจังไว้
แล้วมาอีกเอาหลาย
เฮ็ดนี่หยังเป็นเนี่ย เฮ็ดหยังเป็นเนี่ย
แนวกินกับตำส้ม
ตำส้มตำพ่อหมูกินนะ เด้อเด้อเอื้อนพ่อหมูไทยขี้ใหม่เด้อ แกงผักขี้เหล็ก
มาอื่นไปโรงเรียน
เอายังมาเลี้ยงเดี๋ยวกลับมาครับ แกงผักขี้เหล็กเป็นบ่ แกงผักขี้เหล็กเป็นบ่ เออพ่อหมูที่ไปส่งเอื้อนแกงผักขี้เหล็กเป็นบ่
แกงเป็น
โอเคเลย ครับผม ไทยอีสานครับฟักแล้วครับบัดนี้ฟักก่อน โมแม่นให้แม่เฮ็ดเด้อครับสูตรแม่เพิ่นเฮ็ดให้ลูกกิน เจ้าของเฮ็ดบ่แซ่บเท่าเพิ่นหรอกครับ ก็ได้จำเอาเพิ่นเฮ็ดนี่ล่ะแต่เพิ่นเอาข้างมันยังออกดีดี มีดมันเข้าบ่น่ะ
มีดมาแต่นาตัวดวง
ฮะ
นี่ละดวง
เอาตัวนี้เอาตัวซักก่อน
นี่ละดวงนี่ละเคยใส่
ระวังมือเนี่ยล่ะ ฟังเสียงเขียงครับเบิ่งเขียงรถ ต้องรุ่นนี้ครับเขียงผมเอาไว้พุ่นล่ะครับเนี่ย เขียงไง
มื้อนั้นก้อยสามตัวน้อยๆน้อยก็ลูก
โอ้สำนักก็กินบ่เบิดหรอก
เออก็สมแซ่บแท้เนาะครัวให้หลานพ่อตาก็กินปู่ตาก็กินดิบดิ ใส่มดแดงขาวจานปาน
กินบ่ลาบปลา
ครัวให้หลานน้อยๆ
ขัวเอาต้องสุกเด้อลูก
สม
ต้องกินสุก แม่นบ่
ปรุงแล้วแล้วไปขัวมันค่อยแซ่บ
แม่น
บ่ต้อง
มกก็ได้เด้อแม่
หมก
มกใส่ใบตองก็แซ่บคือกันแม่น
มันบ่มีไฟมีทาน ง่ายเมียค่อยฟุ้งหนี้แต่เดี๋ยวนี้
มาเลยครับเด้อมื้อนี้ก้อยปลานำกัน
เอาอันนี้ผัดเอาถุงเดียว
มาขายช่วงนี้มีตลอดแล้วครับ เยอะแยะ
นี่ก็สิเอานำเราหลายๆถุง ถอดก้างออก
แม่น เขาต้องคั่นเขาต้องตำบ่นี่
บ่ คั่นใส่มดแดงแล้วเขาก็มาปรุง
ครับ
ใส่ข้าวคั่วหัวหอมใส่เคี่ยงแล้วเขาก็จั่งค่อยคั่วตอกแลกตอกแลก โอ้ย แซ่บหอม บ่คือแบบอันคั่วแล้วค่อยมาปรุง เขาอีเหมียวเขาเฮ็ดไปนอก เขาก็เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ พ่อตาเฮ็ดให้ ก้อยดิบแล้วค่อยหนักเด้อ อีมือคั่วแซ่บ
เออ
เฮ็ดแซ่บอีหลีหอม นี่มันมีปลาอันนั่นนำ ปลาอีไทยนำสามตัวว่า แล้วก็ต้ม
ปลาอีไทยต้มเนาะ มีไข่บ่บ่
มี ไข่พร้อม
นี่หยังอะ โอ้ น้ำแข็งมันใส่ตู้ไว้นำ เทลง เทลงลูก
ซื้อมาจากบาท
20
ซื้อมาอย่างหลาย
เอาใส่ตู้เย็นไว้บัด ใส่ถังไง นั่นน่ะ
ใส่ตู้เย็นไว้
โอ้ มันทันได้เตรียมนี่ ไอ้เก็บมันเทใส่นี่ก่อน มันเต็มก่อน จ้ะ ตำส้มเด้อ มื้ออื่นนะ ตำส้มเด้อ ก้อยปลาเหมือนกันครับ มาเก็บผักก่อนครับบัดนี้ ก้อยปลา ต้องมีผัก ทุบบักเขือครับบาด อันนี้เขาได้กินกับทุบบักเขือขึ้นไว้ ทุบไว้เลย โอ้ นี่ครับมดแดงเห็นแล้ว นี่แหละครับ เดี๋ยวหาหางมันอยู่รอนี่ละ
แม่ก็หาเอาอยู่รอนี่ล่ะ เนี่ยมันกัดคนมันก็กัดดีแท้
ทุบในมันออกครับ แนวหมู่นี่กินบ่ได้ ในมันอันตราย วิธีการครับ มันก็บ่หืนปานใดดอกครับ มันสิแซ่บพอดีล่ะ บักคืนหลายก็คืนกินบ่ได้พุ้นเด้ เขือคืนนี่ครับ มะเขือคืน อยู่ต้นหมอนบ่ อันนี้แม่ อันนี้ใบหมอนอยู่ ใบหมอนเห็นแล้ว เห็นแล้วมดแดง
เสร็จละ ฮะ จะหัง
หังหนึ่งอะนะ
โอ้ ใบหมอนน่ะ หังหนึ่งพุ้น
ใส่
นั่นพอดีละ
ที่ใบหมอนนะครับ หังมดแดง โอ้ พุ้น พุ้นหังหนึ่ง เห็นแล้ว เดี๋ยวครับ สิคั่นใส่ เบิ่งวิธีการคั่นมดแดงเลย จองใส่เลยครับ
ป้าด พุ้นล่ะ มันมานานเข้าหังแท้ ใส่อยู่ใต้ น่ะ
หมากกระทกลกหน่วยหนึ่งนั่นอยู่แล้วนั่น รอหมอของเขาน่ะ เคี้ยวมันครับ บ้านไทยอีสานนี่ล่ะ นี่ครับ กระทกลก อันอยู่ร้อยเอ็ดเพิ่นปลูก3 โลร้อยโอ้เตรียมอยู่ข้างทาง
เอา อันแม่บอกเก็บมามันเป็นหน่วยแล้วเตี้ย
โอ้ยอยู่อัน บุรีรัมย์ สุรินทร์บุรีรัมย์บ่เด้
อยู่นาพุ่นเหลือแม่ปลูกไว้นาพุ่น
บุรีรัมย์ อันนี้ครับเป็นเกี๊ยวปลูกไว้กินครับปลูกไว้กินเอง
เป็นหน่วยแล้ว ได้ปีกายได้กินสองหน่วยปีนี้หลายหน่วยอยู่
ปลูกไว้ให้ลูก หลายหน่วยครับเต็มอยู่เพีย
มันของพ่ท่านได้อัน
หน่วยมัน ท่านได้สุก
นี่
มันยังไม่สุก
มันบ่ทันได้สุกมันสุกแล้วหุ้มนึงบักอันกระทงนกนั่น
สุกไปแล้วหุ่นหนึงตินี่
เออสุกแล้วหุ้มนึงสุกอยู่นานั่นสุกนี่บ่ทันสุกจากเตี้ยนี่
อันนี้บ่สุกติ
นี่ล่ะสุกนี่กับพวงนี่ซ้ำนี่
แม่นบ่
ป้าหมูบังมันไม่เหรอ
นี่ละนี่ละหลายอยู่หมากมันหลายอยู่ลูก
นาล่ะไม่ยังไง
เดี๋ยวพ่อพาไปเบิ่งอยู่นะ
ป้าพิมพ์มาว่าคิดถึงจัง พ่อหมูเคยเห็นสร้างยักษ์บ่
ตั้งหยัง
สร้างยักษ์ เคย
ช่วงนี้หน้าฝนจืดๆครับบ้าน มาเลยครับเด้อที่กินลาบปลาน้ำกันมื้อนี้
ออกมาหนูนะออกมา
โอ้ตำสารแม่ตำสารครับ สารหน่อยสารงาม นี่ครับวิธีการตำ
เอา
อันนี้เป็นไหลเด้อครับบ่แม่นกบ
พออะไร
บ่แม่นผือ
รถดีไม่มันของ
ไหลไหล
ซาเล้ง
เขาเอื้อนไหล ภาคกลางกันอย่างพวกครับ
เดี๋ยวไม่เห็นอะไรตามกดอะไรไว้ไม่รู้
นี่ครับ
กดคอ
ตำศาสตร์บ้านเอิ้นศาสตร์เสื้อพื้นเสื้อปูนั่งนะครับ
แล้วพ่อผืนหนึ่ง
ศาสตร์
โอ้ยมันอยู่ในแอปนี้เนาะ
ไม่ได้ลูก
อันนี้ผืนที่สอง
พื้นสองหมดใช่อีกพื้นแรกที่แล้วอยู่ไส
บออยู่ในคนละแอป
แม่ ตัดพื้นที่แม่ตามเลี้ยวๆอยู่ใส่
อันนี้เป็น อันนี้เอามาย้อมสีครับเป็นลายนะครับนะ ย้อมไว้อย่างนั้นครับ เอามาทำมาทอ
ได้สี่ผืนแล้วพ่อ
อันนี้เฮิ่นหูก ตำผ้าไหมก็ได้ครับตำอันนี้ก็ได้แล้วแต่ฟื้มแล้วแต่หัว
พ่อ อันนี้ผืนที่สี่
ครับ
ได้หลายผืนแล้วคุณหนัก
แม่
หนัก
ครับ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 
หนัก หนัก หนัก
เอ้ยพื้นแล้วเดี๋ยวพ่อที่เอาไปนั่ง
ได้สี่ผืนอันนี้ผืนที่สี่กำลังตำอยู่
ได้สามผืน
รู้เด้อ
นี่ครับ
ไปหลายคนหยัง
อัน
ถ้าไปพร้อมพ่อเอฟกูล่ะแม่ไปซื้อหอม
ไปซื้อหอมมาไปหลาย
ซาเล้ง
ซื้อ
ไปซื้อหอมนึงมาไปหลาย
อย่าไปหลายคนหลายบ่ซื้อหยังเด้
ยานพาหนะคนอีสานครับสะดวกสบายบ่มีลม
เดี๋ยว
<laughs> นี่แม่เพิ่นหัดขับไม่ครับไปแล้ว ไอ้ก่อนจักรยานแล้วแม่เอาว่า ขับได้แล้วครับเบิ่งรถนี่เด้อ ไปแล้วครับบ้านนี่
ไปกรุงเทพกันเด้อ
<laughs> ฝนตกทางก็จื้นครับอู้ เอาเงี้ยกันเลย
แม่นเบิดเลย
ครับป่านนี่ ทั้งหมดเดียงกันวางลงมาคอเสยนี่เดี๋ยวเด็ดมาเอาลงมาพี่แม่
เออ
ครับ
เอาใส่
โอ้
ขั้นแล้วครับบานนี้ขั้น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 
โอ้เหลียเหลีย
นี่นะครับซ้ำนี่พอแล้วครับนี่
พอแสบ
เฮ้ยคักแต่ว่า
หลายเลยที่ครั้งหน่อยๆนึงอ่ะ
พอแสบ
ครับครับ โอ้ยพอดีพอดีพอดี
เปิดถือมดแดงขาวจานพาน
เนี่ย
โอ้กินนี่จำได้ย้ำ ตัดต้นแบบม่วงไอ้จีเจเลย
พอดีแล้วครับวางนี่ผมวางผมไหม
วางรถ โอ้ย ก่อยไปเจ็บ
ไอ้เกมเอาตัวมันกัดพ่อออกรู้นี่อยู่มือนี่อันละอันละเออ
มันเลยกอง
นี่
หลายแฮง
มันหนาที่มันเฮ็ดมันตำๆนี่
เอาอีกจังน้อยบ่
เดี๋ยวแม่หามันตำๆนี่
คุณด่ะ
บ่นี่ล่ะเดี๋ยว
สองงานนั่น
หางเก่า
เอาหังนั่นล่ะ หังนั่นคนละหัง
ไปบ่มี
โอ้ยมันหลายเติบอยู่ดินี่
ไปอีกจักหน่อย
เกมจะขึ้นไปเบิ้ง
จิมจะขึ้นไป
ไม่ได้ตก
ดึงงามันมา
อ๋อ
นี่ก็มีอยู่ติโอ
เดี๋ยวมีแล้วเนาะ
้
นี่ครับมาวางมันขั้นบ่ได้ห่วยมาวางมันขั้นบ่ได้
เอาละบาดนี้ เอาละบาดนี้ พอละ
เกมมันกัดคอพ่อทั้งหลัง
เกมมึงเบิ่งให้พอ
เออเห็นบ่
ไปเร็วแท้
ขันเส้นบัวแดงครับ
เป็นตาแซ่บอาหารอีสาน
นี่แม่อยู่คอพ่อนี่แม่นี่แม่ เห็นบ่อยู่คอน่ะ
ไปแล้ว ไปแล้ว มันเจ็บอยู่ ใครเนี่ยมันเป็นหมดยามแดงหน่อย
นี่เต็มขึ้นมาแล้วปุ่น
อหย่างล่ะ
นะครับขันใส่หมูแดงสินะครับ คักเลยได้ครับบานเนี่ย
มักไว้
เออได้ที่แล้วครับ ได้ที่แล้ว
เตรียมตัวคุกเขา
พอบ่หาม
พอแล้ว ครับใส่หลายๆมาแซ่บ ใส่พอดี แม่น
สิกินดิบหรือสิกินสุก
ทั้งดีต้องซุก
ขัวน้ำครึ่งนึง
จะใช้เอาไว้หลายๆเนาะ เอาไว้หน่อย
สำนี่ละ
อื่นก็เอาอีก
ครับ กินหลายมันบ่แซ่บตัวสำนี่
แม่นอยู่
ครับเดี๋ยวมักไว้ครับแม่น
ใส่เที่ยงเขาหันก็ได้หลาย
มักไว้ก่อน
แล้วแม่หนึ่งเขาก็
มักไว้ก่อนครับบาดนี้
มักไว้หนึ่งเขาจะข้าวคนไป
เฮ็ดตู้ไว้บ่
ใส่ไว้ก็ได้
นี่
อย่าง
เฮ็ดตู้ไว้ก่อนครับ
ใส่ไว้นี่
ซาเล้งออกมานะครับคนนึงกัน
พ่อดำปลาดิพ่อ
บ่ได้ถ่ายตอนขับมา
พ่อต้องสั่งเจ้าของรถดีๆนะเผื่อเจ้าของรถพูดจริง
เอ้า ตัดใบหน่อยให้หนังเกม
มันสูงเกิน
เอาพ่อเขาตัดออกติ เอามาเบิ่งเขาครับอยู่นะอันนี้เขาผายครับ เขาว่านน่ะนะครับ
เนี่ยดูไอ้สามารถ
เอาต้นนี้ถ้าเกมเมียน
บาดมือ
เกม
อะไรเหรอ
ต้นบางอีหยังนี่
ไหน
มันจอบนกยิงนกเด็กท่านได้สุก โอ้เสียงเขียดห้องครับโอ้เดี๋ยวผมจะมาหาใส่เบ็ดอยู่ มีกบอยู่ที่นี่
มีไม่เคยมากบตัวนี้โดนลงพร้อมกันสองตัวไหมพ่อ
อันนี้ผู้ใดเฮ็ด
แต่ยาคือกัน
ของเฮาติ
แต่ก่อนตื่นไม่เคยมาเล่นน้ำนี่
อันนั้นนี่หยัง ผู้ใดใส่หยังไว้น่ะ
ใส่
มุ่งซื่อ
เบิ่งมัน
นี่เด้ผู้ใดมาใส่เงียบน้ำท่วมแล้วนี่
มันมีบ่อนลูกเนี่ยผู้ใด
เงียบกบ
เนี่ยแต่ยาอู้ปูน้อย
เอาปูไว้
ดึงขึ้นมาดูลูก
เอาไว้พี่เนยเนี่ยปูพี่เนยสั่งปู
มีหยังบ่มีโอ้บ่มีเงีย
เขาก็เสียบ
เสียบลงไว้
บ่
มันต้องใส่เงียกบมันต้องอยู่ทั้งโคกพี่ตัวน้ำมัน ท่วมแล้วเราบ่ได้มา
แล้วปลาที่เดือดด้วย
แม่นเอาไปกี่เดือดใส่ งามันออกแล้วนั่นน่ะ เขา เอาทางนี้คือเหลืองๆ
โอ้ ปลาที่เดือดปูโตบักใหญ่
โอ้ให้นี่คือน้ำหลายแต่
ปูโตบักใหญ่พ่อ
ใส่
กลับแล้ว
อยู่ในนั่นติ
แม่น
โอ้อันนั้นมันใส่กุ้งตัวน่ะ
เอ๊ะ
ออกมาเลย ขึ้นมา
โอ้
อ้อยครับอ้อยหลาน โอ้ยหญ้าหลาย งามหรอกครับบ่ได้ดำนะบ่แม่นน้าน้ำน้าหอม โอ้นครับสุดลงไปพุ่นล่ะ <laughs> ศอกต่ำ ที่หลามันยางน้ำกลนศอกต่ำพ่อบ่เห็น ต้นบักกอกต้นหนึงอยู่นี่ครับแต่ผมจะเบียวต้นอยู่ อ๋อสุดพุ่น หญ้ามันหลายครับ แต่น้ำมีน้ำอยู่ หญ้าไข่เขียด หญ้าหลายพุ่นหญ้าไข่เขียดเต็มเลย ก็เขาว่านครับบ่แม่นเขาดำ ถ้าดำนี่เนี่ยที่เป็นจังซี่ครับถ้าเฮา อันนี้คืออัน มาสามมาหยังนี่งาม เป็นกอ ข้างหน้าครับได้บรรยากาศ เดี๋ยวไปไกลเห็นภูครับพุ่น
ภูกระดึง
ภูเวียงครับภูเวียง ภูเวียงครับ ไปเขาไปเอายอดประกอบอยู่ พุ่นครับมาเนี่ย ไปเบิ่งครับ
ฝึกเกียร์ถีบพ่อ
ออกมาเบิ่งนา น้ำดีครับปีนี้แต่เขาไม่มีคนเฮ็ดอะก็ ว่านเอาไผเอาสิแหละครับ พอได้กิน พ่อเพิ่นก็เฮ็ดถิ่มไว้ ลูกเต้าไปเฮ็ดงานก็บ่มี เวลามาเฮ็ดดอกครับ
บอกพ่อไปพุงพุงพ่อเก็บพุงหน่อย
เฮ็ดงาน
แอบ
แต่อยู่ในสางามขนาดได้รับปู
เอาลงแล้ว
ใบเสี่ยวครับต้มใส่ปลา
แล้วแม่ยังไม่ได้ส่ง
เสี่ยวใบนี่กินได้บ่เสี่ยวนี่
กินได้
บ่เด้มันเป็นใบเด้
พ่อ
ต้มใส่ปลา แต่ละลูกเอามีปลากี่เดือนน้ำต้นนั่น
เอาปลาขี้เดือให้มาให้ปู
กับอีปู
ไปไม่รับ
อีปูเขา
นั่นเด้อีปูเขา
ไปไหนมา
อีปูเขาปลากี่เดือน
ทำอะไรอยู่
เอาบ่เอาเสียไว้ก่อน
ไม่ยังกินแรง
พ่อเขามายามบ่ เดี๋ยวไว้มันก็มัน
อุ้ยตาย
เอาบ่สมเสี่ยวเอาไปใส่อันนั้นบ่ ต้มปลาเขาบ่
ฮอดแล้วฮอดตั้งแต่เมื่อ4 โมงแล้ว
เอาไปสมเสี่ยว
ว้าววันนี้ไปวันพุธด้วยล่ะโอ้ยเบ็ดอันนี้น้อยมาออกมาแต่วันเสาร์
ใส่ต้มปลาก่อนครับ
มาวันพุธนี่ล่ะบ่ได้ไปหาหมอกันล่ะ
วันเสาร์บ่ายออกมาเมื่อวาน101 2 ทุ่ม ฝนตก
เดี๋ยวไปหายอดประกอบกันครับมันนี้ หาแล้วครับซ้ายเล่ง ลูกซ้าย
ไปแล้ว
ซ้ายลูกครับลูกซ้ายขับรถไปแล้วครับให้พ่อขึ้นน้ำ อันนี้ครับเด้อบ้านเนี่ยนั่งรถครับพ่อมัน
แม่ไว้แม่ไว้แม่ไว้
ไปเลย ไปแล้วครับ ไปแล้วครับมัน
บ๊ายบาย
จอดจอดจอด นะครับเด้อมวนๆครับปีซาเล้ง
ตาได้ล่ะ
ไปเกมแวะน้าเขาเด้อ
เก็บใบประกอบกินกับ ลาบปลา ลาบปลาขาว
บรรยากาศ เขียดห้องในป่าไหวยังมีเสียงเขียดเลยครับ
โอ้ยบอกว่ากินลาบซ่าเด็กมันจะสนไข่ปลาเลยก้อนสร้างมา
ไหนครับ ให้ไปส่งเขียวเส้นตกปลาครับ เร็วเร็วเกม เย็นดีครับบรรยากาศเอาเบื้องทางเลยลูก
เบาๆเบาๆเบา
เขาได้ปะ
เดี๋ยวพอเขาอะไร เรียกก่อนนะเลย
ลงยาง
เรียกก่อนนะเลย เขาจอดข้างนอกก็ได้ลูก
จอดข้างนอกลูกเขาจะออกที่หลังพอเขาออกก่อนพอเขาเข้าก่อน
ไปเลยพอ
ถ้าเล่นสองกันเจอกันครับติดไฟแดงอยู่
มาว่าเขามาสิ มาว่าเขามาสิ
เกมเลี้ยวไปนี่เงี้ย
เดี๋ยวเลย
เขาก็บอกไปนี่ลูก แน่น้อยสุกสวยนะ
ไอ้น้อย เจ้ามีประโยชน์ยังเนี่ย
เอาก็ข่อยย่างน้องเจ้ากับบ่เป็นหยังคือบ่ถอยบ่เลี้ยวแต่แรก
พอแล้ว
เดี๋ยว
พอแล้วพอแล้วออกมาเว้ย
ขับตะเล็กไปละมานี่ก็เลย
เขาจอดไว้เนี่ยลูก
บอกว่าไปย่างกับบ่รับไปใส่
จะขาดด้วยมา
หายอดบักกอกนะครับบ้าน บรรยากาศครับ
ไปหาไปบ้านผู้สาวมา
สีเขียวชะอุ่มนะครับต้นมะกอก
อ้าวคือว่าจังซั่นคือว่าสิบ่เอาไง
ไปไปไปปาม โอ้มึงนี่
โอ้ย คักเนาะ ปลาตัวฝาอีหยังมาหลายอย่างกระดอกกระเดียดค่ะ เอาคือบ่ซื้อให้ใหม่โลด
จืนครับจืน
บ่เละรถดู เออคือบ่ถอดของเจ้าของซื้อให้
ต้นมะมี่
บ่ได้เสียเวลานี่ดู
มันจืนครับหน้าฝนเนาะ เกมเป็นจังไดวะคือไปได้วะไอ้เกม
ว่าจะสิบ่เอาง่ายแล้วว่ะ
ปลาไม่เกมคือไปได้ เฮ้อ <laughs> โอ้น้ำไหลครับปีนี้ ผู้เวียงขอนแก่นกับน้ำไหล นี่ครับปลาที่ว่า อันนี้ครับที่แม่เราไปตำสาดนะครับตำเทือตำสาดนี่ครับนี่ ต้นไหลครับเนี่ยต้นไหล ต้นม้อนแม่ครับปลูก เกียมม่อน ม่วงสี กล้วยพุ่นครับงามๆ ครับต้นมะกอกเป็นหน่วยแล้วเด้อครับนี่ เห็นบ่ครับเป็นหน่วยแล้วเด้อครับนะ มันมืดครับแต่เป็นหน่วยแล้วครับ ช่วงเขานี่ก็สุกแล้วครับนี่เป็นหน่วยแล้วโอ้มะกอกติดแล้วเดี๋ยวเอาไปตำสมเลยกอกดิบนี่ละ แซ่บครับนี่ต้นแม่นแม่นเบิดนะครับต้นมะกอกอยู่นะนี่ มะกอกได้มะกอกสดตำสมนะครับเด้อ เราได้จะอีสานเดียวลงไป ผู้เอกได้ทักมาเลยส่งไปให้กิน ขาใหญ่ครับขา ไก่หวาน ไก่ครับเป็ดไก่พ่อ นี่นะครับเลี้ยงไว้เต็มนะครับผม
เดี๋ยวพ่อกำลังเป็นไก่นุ่ม
แม่นรุ่นนี้แหละ ต้มนะครับลาบ พอดี
เริ่มเนี่ยไอ้เกียงกับพ่ออินแล้วเนาะบอกกูกิน
แม่นบ่ลูก ต้นครับต้นพายุตัวไทยครับ
บอกเด้
นี่ครับใบแดงๆใบแดงๆนี่หอม ผัดนี่เผ็ดดีครับครับ
เป็นได้
พ่อ
เอาไข่พาไข่
สวัสดีครับ พ่อครับพ่อไทยอีสาน เดี๋ยวไปเอายอดประกอบพ่อม
ถามป้าดิป้าทำอะไร
ป้าให้หยัง
มันท่วมอยู่เด้เจน้ำไหลน้ำไหลคือยังสารคามกับน้ำไหล มันก็สิท่วมยุ่นแล้วมันหยัง
พุ่นไปเบิ่งซาพุ่น
หลายน้ำ
ว่ามันหลายหลายเรื่องบ่ไหว
หลายหลายน้ำขังปลาวันเลย
กอดคอดคอด
ใส่หลายคัก
เมียวเมียวมานี่มานี่
เอากองโฟมมาสองกองหมดนะสังหารเอาหมดเลยไก่ของพ่อ
เร็ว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  แมวเฝ้าครับเฝ้านะ
ขาหมดเลย
ไป เตะลูก
ขาเป็ดขาไก่หมดเลย
โอ้น้ำเต็มสาเลยครับบัดหัว น้ำเต็มสาเลยครับ ทั้งพี่กับพ่อก็เฮ็ดนะเขาไว้คือกัน สายบัวมีปลูกไว้กินอยู่ครับให้ปลามันสนฟอดปลาได้ครับนั่น บรรยากาศบ้านนาห้องสิแล้วครับบรรยากาศดี ครับเฮ็ดไว้ ปลูกกล้วยปลูกหยังโอ้บักเกียคืนป้าบักเกียคืนนะครับ เรียงๆ คุณครับนั่นครับแม่นเบิดเลยครับนั่นมันสุกแล้ว เกียคืนครับ ภูเวียงครับเลี้ยวไปภูเวียง ครับ บรรยากาศ กล้วยมีม่วงมีขาม
แล้วมาใส่หรือยังลูก
ยังไม่ใส่
มันก็ไม่ท่วมตรงนี้แล้วมันก็มี
ครับอยู่นาไทยอีสาน
แล้วจะใส่ตอนไหนเด็ก
คือต่อ
เสียไหม
เกียมันสุกเต็มอยู่พุ่นน่ะมันเหลือง
โคตรค่ะ ถ้าลูกป้าเสียขึ้นมันเป็นยัง
นี่เนี่ยอันนี้ก็มีอยู่นี่ นี่บ่หลายครับนี่บักเกียคืนครับ สุกไปแล้วครับนี่
เกมเดินไปถ่ายรูปป้าบอกเสือขึ้นให้แม่ด้วย ไปถ่ายรูปถ่ายเอาดีๆเด้อ
เดี๋ยวเขาในบ้านไปกิน
อย่ายางลงไปขีดตมเด้อ
อันก้อยปลาน้ำกันครับผมคั่นมดแดงไว้แล้ว
อย่าแล่นที่ตกน้ำ
ได้แล้วครับยอดบักกอก
มากบอกเอาเต็มอยู่คุณ
นะครับหมากมันน่ะ มันบ่เห็นครับ เต็มอยู่ ผมถ่ายเบิ่งบ่ได้แล้วครับ มันบ่เห็นมันเกี่ยวไปกับใบมันครับพุ่นเต็ม
ฮะ
มีหลายต้นครับ
แน่น่ะ
แม่นเบิดครับอยู่
ดกว่าลูกต้นนั่น
นี่
เอาไม้มานี่แม่สิพ่อเบิ่งเอามานี่
อยู่ต่ำๆสองลูก
เห็นอยู่
มีโทรศัพท์ให้พ่อเบิ่งดีๆ ให้แม่เบิ่งดีๆ
ไอ้ นั่นน่ะ แม่นเบิดเลยพุ่นอยู่ปลาย เอาเหลียวบ่เห็นครับบ่อัน ส่องขึ้นฟ้าไปแล้วมันมืดเหลียวบ่เห็นเต็ม
มันมืดปะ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 
กล่อง
มันต้อง
เอามาเอามา
นะ
ฟ้า แม่อยู่บนสุดก็มีเลย
ต้นบักถั่วแฮครับไปลูก มันเป็นหมากของย้ำนี่
มันแห้งตายแล้ว
ถั่วแฮต้องย้ำแรงครับ ครับเด้อเดี๋ยวไปกินลาบปลานำกันครับผมไทยอีสานอยู่นะครับนี่
ไปยังไงล่ะลูก
เอาอื่นออกมาถ่ายบ้างไหมครับต้มเป็ดอ้ำเป็ด
พ่อน่าจะมี
กิน
อินโทรประจำตัวเอง
ก้อยปลาลาบปลานำกันครับมื้อนี้
เพลงประจำช่องอะ
ไปยังไงล่ะ
อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ เด้อมื้อนี้จื้นจื้นแล้วครับหน้าฝนอยู่นะ สวัสดีครับขอให้มีความสุขครับ